เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เหล่าเด็กช่างในเสื้อช็อปสีแดงได้มารวมตัวกันที่บ้านไม้ยกสูงกลางคันนา สมาชิกส่วนใหญ่เดินไปเดินมารอบๆบริเวณหน้าลานดิน บางคนยืนเล่นโทรศัพท์ บางคนดูดบุหรี่ บางคนก็ยืนฟังการสนทนาของพวกที่อยู่ใต้ถุนบ้าน ที่โต๊ะหินอ่อน เดชผู้ก่อตั้งคณะ นั่งสบตารุ่นน้องทั้งสอง พวกมึงช่วยเล่าผลงานของอาทิตย์ที่ผ่านมาให้กูชื่นใจหน่อยสิ เออ แม็กนั่งเงียบ สกิดก็พูดอะไรไม่ออก ทั้งสองต่างส่ายหน้า เดชย่นคิ้ว หมายความว่าไง สกิดกลืนน้ำลายเหนียวคอ กล่าวออกไปเสียงเบา คือคือพวกผมยังไม่ได้ มึงว่าไงนะ เดชโพล่งขึ้นมา จ้องทั้งสองอย่างไม่พอใจ ทำไมล่ะ สรุปว่าทั้งอาทิตย์พวกมึงไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ ทำสิพี่ แม็กเริ่มลนลาน ผมทำนะ ทำอะไร ก็ไปทวงพวงกุญแจจากไอ้พวกนั้นไง คือคือพวกมันสัญญาแล้วนะ ว่าจะเอามาคืนภายในอาทิตย์นี้ แค่นี้นะเหรอ เดชแสดงสีหน้าผิดหวัง อะไรวะ กูอุตส่าห์ให้ปืนมึงไป มึงได้มาแค่สัญญาโง่ๆนี่นะ ทั้งสองพูดอะไรไม่ออก พวกมึงนี่มันจริงๆเลย ไม่แปลกหรอกที่โดนพวกมันกระทืบ เขาถอนหายใจออกมา เฮ้อ เด็กสมัยนี้มันใจสอกันจังวะ แต่แต่พวงไม่ได้อยู่ที่ตัวมันนะพี่ พวกมันต้องใช้เวลาไปหา แม็กบอก แล้วมึงรู้ได้ไง ว่ามันจะพูดจริง มันก็รับปากไปงั้นแหละ เดชส่ายหน้าอย่างหมดอารมณ์ ใครจะเอามาคืนให้โง่ปะ ยิ่งไปได้พวกขี้แพ้อย่างมึงสองคนไม่มีทางหรอก ยังไงมันก็เอามาคืนแน่พี่ สกิดยืนยัน เดชหันกลับมา มึงแน่ใจได้ไง ทำไมจะไม่แน่ล่ะพี่ ถึงมันจะไม่กลัวพวกผม แต่มันต้องกลัวปืนแน่ๆพี่ หืม นี่มึงเอาปืนขู่มันเหรอ แม็กพยักหน้า ใช่พี่ พวกผมใช้ปืนของพี่ขู่มัน โคตรได้ผลน่ะ พวกแม่งกลัวจนหัวหดเลย โอ้ ไอ้ควาย เดชทุบกำปั้นลงบนโต๊ะ ถ้าแค่จะขู่มัน มึงจะชักปืนออกมาทำไม ป่านนี้แม่งไม่วิ่งไปฟ้องตำรวจแล้วเหรอ ทั้งคู่หน้าเสีย แม็กว่า ไม่หรอกพี่ ดูแล้วมันไม่กล้าหรอก ผมพอจะมองมันออก เฮ้ยมันออกจริงๆเถอะ กูว่าตอนนี้ตำรวจรอรวบพวกมึงอยู่ที่บ้านแล้วล่ะ เชื่อผมเถอะพี่ ไม่มีปัญหาหรอก ภายในอาทิตย์นี้ ผมต้องได้พวงคืน เดชส่ายหน้า พวกมึงนี่จริงๆเลย หรือว่าต้องให้กูลงมือด้วยตัวเองวะ ระหว่างนั้นเองเต่าที่แอบฟังมาได้สักพักก็หาจังหวะเดินหลบออกมาเด็กหนุ่มรู้สึกโล่งใจเมื่อพบว่ายังไม่มีใครเป็นอะไร เขาคุยอะไรกันบ้างวะ เต๋าสะดุ้งจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเด็กหนุ่มหันไปยังต้นเสียงผู้พูดคือบาสประธานคณะคนปัจจุบัน เอ้าพี่บาส เออสรุปว่าเป็นยังไงวะ พวกเขาคุยอะไรกันบ้าง ก็ไอ้แม็กกับไอ้กิจโดนพี่เดชสวดยับเลย บาสหัวเราะ แบบที่กูคิดไว้เลย ว่าแล้วเขาก็สบตารุ่นน้องเออแล้วที่เองมาแอบฟังเนี่ย คือเป็นห่วงเพื่อนของเองใช่ไหมเต๋ารีบส่ายหน้า เปล่านะพี่ บาสวางมือลงบนไหล่ กูเข้าใจ ไอ้พวกนั่นมันเคยเป็นเพื่อนมึงไม่ใช่เหรอ ใครก็เป็นห่วงนั่นแหละ เออ ได้ยินเช่นนั้นเต่าก็เบาใจ ครับพี่ ผมกลัวว่าใครจะเป็นอะไร เออกูรู้ บาสเหลือบมองไปยังโต๊ะหินอ่อนพี่เดชแกก็อย่างนั่นแหละหัวโบราณใจร้อน นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนยิ่งกว่านี้อีกนะ หืมเต๋าเหลือบมองตาม ยังมีหนักกว่านี้อีกเหรอ เออสิวะ เอ็งลองไปถามพวกรุ่นพี่ได้ ประวัติของพี่เดชแกไม่ธรรมดา เรื่องตีลันฟันแทงขอให้บอกไม่มีใครโหดเท่าพี่แกแล้ว ว่าแล้วบาสก็แสดงสีหน้าหนักใจ ส่วนเรื่องของพวกเรากูก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะยังไงต่อไม่รู้ว่าจะใช่วิธีเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เวลาบ่ายแก่ๆดวงเดือนกลับมาถึงบ้านหลังจากออกไปขายของที่ตลาดนัด เธอทรุดตัวลงบนโซฟาอย่างอ่อนเพลีย พอมีอายุเข้าหน่อยจะทำอะไรก็เหนื่อยไปหมด รีโมทถูกหยิบขึ้นมากดเปิดโทรทัศน์ ช่วงนี้มีละครหลังข่าวที่เธอชอบกำลังออกอากาศอยู่พอดี พอนั่งพักจนหายเหนื่อยเธอก็เดินไปที่หลังบ้าน วันนี้มีผ้าเต็มตะกร้าที่ยังไม่ได้ซัก ดวงเดือนรีบยกมันไปที่เครื่อง ระหว่างที่คัดแยกผ้าออกจากกัน สายตาก็จับจ้องไปยังหน้าจอโทรทัศน์ ละครกำลังสนุกเชียว หลังจากกดปุ่มเริ่มทำงานของเครื่องซักดวงเดือนก็กลับมานั่งที่โซฟา ยังไม่ทันจะหายเหนื่อยเวลาบนผนังก็บอกว่าขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเธอต้องไปรับลูกสาวที่โรงเรียน ฮะ ระหว่างนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงเรียกดังมาจากหน้าบ้าน โทษครับมีใครอยู่ไหมครับ ใครมันมาเรียกตอนนี้วะ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างหงุดหงิด แต่ก็ต้องแสดงสีหน้าประหลาดใจเมื่อพบชายในชุดสูทสีดำไม่คุ้นหน้าสองนาย ใครวะนั่นเธอมองพวกเขาอย่างไม่ไว้ใจแต่งตัวแบบนั้นคงมาขายประกันไม่ก็เครื่องกรองน้ำ คุณครับ อยู่ไหมครับ พวกนั้นตื้อไม่ยอมหยุด ดวงเดือนคิดว่าควรทำอะไรสักอย่าง ยังไงพวกนั้นก็ไม่มีทางได้เงินจากเธอแน่เพราะเธอไม่มีเงินเหลือสำหรับของไร้สาระพันนั้น มาแล้วค่ะมาแล้ว ดวงเดือนเปิดประตูออกไป ชายชุดดำยิ้มเมื่อเห็นเธอเดินออกมา คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือครับ เธอเดินไปที่ประตูรั้ว ค่ะจะมาขายอะไรเหรอคะเนี่ย ทั้งสองส่ายหน้า เปล่าครับคือพวกเรา อยากจะขอคุยกับคุณหน่อย หืม ดวงเดือนย่นคิ้วคุยเหรอคะ คุยเรื่องอะไร เรื่องลูกชายของคุณนะครับ สองชายในชุดสูทสีดำมีอายุราวสามสิบปลาย คนที่ไว้หนวดเข้มมีชื่อว่าธานิน อีกคนที่ตัวสูงกว่าชื่อก้องภพ พวกคุณเป็นใครคะ ดวงเดือนเอ่ยถามอย่างประหลาดใจ ธานินบอก คือพวกเรามาตามหาคนหายนะครับ หืม เธอย่นคิ้ว พวกคุณเป็นตำรวจเหรอ ก็ไม่เชิงหรอก ก้องภพล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อนำรูปถ่ายออกมาใบหนึ่งยื่นให้เธอดู พี่สาวเคยเห็นชายคนนี้ไหมครับ ดวงเดือนรับมามองดูรูปถ่ายเป็นชายอายุราวห้าสิบเศษแต่งตัวภูมิฐาน ไม่เคยค่ะเธอตอบ แน่ใจหรือครับผมอยากให้พี่ช่วยนึกดีๆหน่อย ดวงเดือนมองรูปนั้นอีกครั้งพยายามนึกแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเธอเงยหน้าขึ้น ทำไมหรอคะ แล้วนี่มันเกี่ยวกับลูกชายฉันยังไง ธานินบอก เกี่ยวครับมีหลักฐานบางอย่างที่บอกว่าลูกชายของพี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเขา หา เธออ้าปากค้าง ไม่ต้องตกใจหรอกครับ ก้องพบว่าลูกของพี่ไม่ได้ลักพาตัวชายคนนั้นไปหรอก แค่ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเขาเคยเจอกับลูกชายของพี่นะ เคยเจอเหรอ เขาจะมาเจอลูกชายฉันทำไมล่ะ อันนั้นผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน ดวงเดือนนิ่งไป ก้องพบว่าที่ผมมาถามพี่ ก็เพราะพวกผมอยากรู้เหมือนกัน พี่พอจะนึกหน้าเขาออกไหม ไม่แน่นะเขาอาจจะเคยมาป้วนเปี้ยนที่บ้านหลังนี้ก็ได้นะครับ เออคือดวงเดือนพยายามนึกธานินว่า แต่ถ้าพี่นึกไม่ออกจริงๆลองนึกถึงพฤติกรรมแปลกๆของลูกชายพี่ก็ได้ พฤติกรรมเหรอ ก้องภพพยักหน้า ใช่ครับ ผมคิดว่าช่วงนี้ลูกชายพี่อาจจะไปรู้อะไรบางอย่างเขาก็เลยอาจจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆออกมา ธานินเสริม พฤติกรรมแปลกๆก็อย่างเช่นพูดน้อยลงชอบเก็บตัว ทำตัวเหมือนมีความลับ หา ดวงเดือนตกใจทั้งหมดนั่นมันตรงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ธานินสังเกตเห็นอาการของเธอ คิดอะไรออกเหรอพี่ เออ จู่ๆดวงเดือนก็นึกระแวงชายแปลกหน้าทั้งสอง เปล่าคือฉัน ก้องภพรู้ว่าเธอกำลังโกหก ขอร้องละพี่ช่วยบอกพวกผมเถอะ เรื่องนี้อาจจะช่วยในการตามหาตัวเขานะ เธอแสดงทีท่าลังเล เออคือคือ เฮ้ย จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากถนนหน้าซอย ทำไรกันนะ ทั้งสามหันไปยังต้นเสียง พบชายวัยห้าสิบเศษในชุดตำรวจกำลังยืนจ้องมองมา ชิบหายแล้วไง ธานินสบถอยู่ในใจ พี่เรือง ดวงเดือนเรียกรู้สึกราวกับมีพระมาโปรด คือสองคนนี้เขา ไม่มีอะไรหรอกพี่ ก้องภพบอกนายตำรวจพวกผมแค่มาถามอะไรนิดหน่อยนะ จ่าเรืองเดินเข้ามาสายตามองชายทั้งสองอย่างหวาดระแวงพวกคุณเป็นใคร ธานินตอบ พวกเราแค่จะมาถามหาคนหาย คนหาย จ่าเรืองย่นคิ้วหันไปที่ดวงเดือน จริงเหรอเดือน เธอพยักหน้าเบาๆ จ่าสังเกตเห็นรูปถ่ายในมือเธอ นั่นนะเหรอขอพี่ดูหน่อยสิ เขาหยิบขึ้นมามองผ่านๆแล้วหันไปยังชายชุดดำคนหายเหรอแจ้งตำรวจหรือยัง เออธานินชะงักไปเล็กๆยังเลยพี่พวกผมคิดว่าจะลองตามหากันเองก่อน เขามองไปยังรูปถ่ายในมือนายตำรวจ รูปของผมขอคืนด้วยครับ จ่าส่งรูปถ่ายคืน จะตามให้เหนื่อยทำไมเล่าให้ช่วยไหมผมพาไปแจ้งความได้นะ ก้องพบว่า ขอบคุณครับแต่ไม่เป็นไรพวกผมตามหากันเองได้ จ่าเรื่องหันไปสบตา พวกคุณเป็นนักสืบเอกชนเหรอ ก้องภพส่ายหน้า ไม่ครับพวกผมก็คนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ นี่คุณล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ยคนธรรมดาที่ไหนจะมาทำแบบนี้ จ่ามองอีกฝ่ายอย่างไม่ไว้ใจจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะขอดูบัตรประชาชนพวกคุณหน่อย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหญิงเจ้าของบ้านก็ออกอาการตกใจ ก้องภพชะงักไปนิดๆจะไปทำอะไรเหรอพี่ ผมแค่จะขอดูเฉยๆว่าแล้วจ่าก็แบมือรอรับบัตรธานินสบตากับตำรวจ นี่พี่สงสัยพวกผมเหรอ จ่ารู้สึกว่าน้ำเสียงอีกฝ่ายเริ่มแข็งแปลกๆผมก็แค่ทำตามหน้าที่ หน้าที่อะไรพี่ พวกผมแค่มายืนคุยกับพี่เขา ธานินว่า จ่าเรืองจ้องตา ยืนคุยก็ยืนคุยสิถ้าไม่มีอะไรจะกลัวทำไม คุณจะให้ผมดูไหม เมื่อพบว่านายตำรวจยื่นคำขาดก้องภพก็จ้องสบตา จะดูจริงๆเหรอจ่า จ่าเรืองตกใจกับน้ำเสียงเย็นยะเยือกเขาบอก ก็มาสิ ธานินว่า กระเป๋าสตางค์ของพวกผมอยู่ในรถนะจ่า จอดอยู่ที่สวนสาธารณะ ฮะ นายตำรวจไม่เชื่อ จริงเหรอ บัตรอยู่ที่รถทั้งสองคนเลยเหรอ ครับโทษทีนะ ผมลืมหยิบมา จ่าจะเดินไปดูที่รถกับพวกผมไหมล่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้นจ่าเรืองเหลือบมองดวงเดือน แววตาของเธอเหมือนกำลังบอกว่าอย่าไปไหน นายตำรวจชักเกิดอาการลังเล เออ เนี่ยจ่าเดินไปแป๊บเดียวไม่ไกลหรอก ธานินเร้าก้องภพเสริม พวกผมก็กำลังจะกลับพอดี เราเดินไปด้วยกันตอนนี้เลย จ่าเรืองสายหน้า ไม่ดีกว่า อ้าว สองชายชุดดำประหลาดใจ อะไรของจ่าเนี่ย จ่าว่า ผมคงคิดมากไปเองแหละพวกคุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ แล้วนี่มีอะไรจะถามต่อไหมเดี๋ยวผมยืนดูด้วยเผื่อจะช่วยตอบได้ โอเคครับ ก้องภพหันไปยังเจ้าของบ้าน พี่สาวครับ ที่ผมถามเรื่องพฤติกรรมแปลกๆของลูกพี่เมื่อตะกี้ นึกออกหรือยังครับ เออ เธอส่ายหน้า ไม่ค่ะ ฉันนึกอะไรไม่ออกเลย พวกเขาแสดงสีหน้าผิดหวัง เสียดายจัง ถ้างั้นผมคงไม่มีคำถามแล้วล่ะ จ่าเรืองประหลาดใจ อ้าวนี่จบแล้วเหรอ ก็พี่เขานึกไม่ออกนี่ครับ ว่าแล้วก้องภพก็หันไปที่เธอ ขอบคุณมากนะพี่ ไม่รบกวนละ ดวงเดือนพยักหน้าเบาๆ จ้า เออพี่ มีอีกเรื่องหนึ่ง ธานินว่าพี่อย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปบอกลูกชายพี่นะ หืม เธอแสดงสีหน้าสงสัย ทำไมล่ะ คือเรื่องนี้มันห้าสิบห้าสิบนะพี่ ลูกชายพี่อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยก็ได้ ถ้าเป็นงั้นก็ดีแล้ว เดี๋ยวเด็กมันจะไม่สบายใจ เธอพูดอะไรไม่ออก งั้นผมไปแล้วนะ ว่าแล้วทั้งสองก็เดินจากไปจ่าเรืองกับดวงเดือนมองตามแผ่นหลังของชายชุดดำ เมื่อพวกเขาเดินลับไปแล้วจ่าเรืองก็รีบหันมาถาม เดือน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ดวงเดือนไม่ตอบในทันที น้ำเสียงเธอเริ่มสั่น ฉ- ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วพี่ อาจารย์เตมัน ยกลังกระดาษทั้งสามใบออกมาจากห้องปกครอง ข้างในเต็มไปด้วยเอกสารจำนวนมาก รายงานแบบฝึกหัด ข้อสอบ นี่นี่ฉันช่วย อาจารย์เกษาวิ่งตามมา อาจารย์เตมันชะงักหันไปอย่างเกรงใจ ไม่ต้องก็ได้พี่ ลิฟต์อยู่แค่นี้เอง ไม่เป็นไรหรอกน่า เธอคว้าลังในมือผู้ช่วยมาถือไว้ หัวหน้าฝ่ายปกครองกับผู้ช่วยเดินถือลังไปที่หน้าลิฟต์ เมื่อมาถึงก็วางมันลงบนพื้น กดปุ่มบนแผงควบคุม ลิฟต์ค่อยๆเคลื่อนตัวมา อาจารย์เกษามองลังกระดาษอย่างประหลาดใจ เต นี่เธอจะเอาไปตรวจที่บ้านหมดเลยเหรอ อาจารย์เตมันพยักหน้า ใช่พี่ ผมไม่ชอบมีของรกโต๊ะทำงาน เดี๋ยวเขาไปรกที่บ้านอีกหรอก ลิฟต์ลงมาหยุดที่ชั้นสองประตูเหล็กแยกตัวออกจากกัน สองอาจารย์เห็นเช่นนั้นจึงใช้เท้าเสือกลังกระดาษเข้าไปด้านในแล้วย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในลิฟต์ อ้าวนี่พี่จะกลับแล้วเหรอ อาจารย์เตมันสงสัย อาจารย์เกษากดปุ่มลิฟต์ชั้นหนึ่ง ฉันจะช่วยยกไปขึ้นรถไง เฮ้ยไม่ต้องก็ได้พี่ แค่นี้ผมยกเองได้ ไม่ต้องเลย รถอยู่ตั้งไกลอีลังนี่ก็หนักจะตาย น่าจะขนตอนที่เด็กยังไม่เลิกจะได้ให้พวกมันช่วย อาจารย์เตมันยิ้มแย่ๆ ผมไม่รู้นี่ว่ามันเยอะขนาดนี้ ลิฟต์ลงมาหยุดที่ชั้นหนึ่ง ประตูเหล็กแยกออกสองอาจารย์ยกลังขึ้นมา เอาจริงๆไม่ต้องก็ได้นะพี่ผมยกไหว ไม่เป็นไรหรอกน่า ว่าแล้วเธอก็ก้าวนำออกจากลิฟต์ ขณะนั้นเองจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ให้ผมช่วยไหมจารย์ทั้งคู่หันไปยังต้นเสียงเขาเป็นชายร่างผอมวัยสามสิบปลายอยู่ในชุดสีฟ้ามีป้ายติดว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย อาจารย์เตมันยิ้ม อ้าวด้วงมาพอดีเลยรปภ.ด้วงมองลังกระดาษในมืออาจารย์ทั้งสองให้ผมช่วยยกไหม อาจารย์เตมันหันไปบอกหัวหน้า เอามานี่พี่ให้ด้วงมันช่วยยกไป ได้ยินเช่นนั้นเธอก็ส่งลังให้รปภ.แหมมาได้จังหวะเลยนะ หน้าที่ครับอาจารย์ ด้วงกล่าวยิ้มยิ้ม อาจารย์เตมันบอกหัวหน้า ขอบคุณมากนะพี่ ผมขอตัวก่อนละ อาจารย์เกษาพยักหน้า เออขับรถดีๆล่ะ ผู้ช่วยฝ่ายปกครองกับรปภ.ด้วงเดินยกลังออกนอกอาคาร รถอาจารย์จอดที่ไหนเนี่ย ด้วงถาม อาจารย์ว่า ก็จอดที่เดิมเหมือนทุกทีนั่นแหละ จำไม่ได้เหรอ หลังจากนำลังเอกสารใส่กระโปรงหลังอาจารย์เตมันก็แล่นรถออกมาจากโรงเรียน อีกไม่ถึงอาทิตย์ก็ปิดเทอมแล้วจะไม่มีเด็กนักเรียนมาสร้างเรื่องให้ปวดหัว แต่นั่นก็เป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับอาจารย์ฝ่ายปกครองยังไงการรบกับเด็กก็สนุกกว่านั่งเคลียร์งานเอกสารไปวันๆเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงรถยนต์ก็แล่นมาถึงที่หมาย บ้านของอาจารย์เตมันเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านค่อนข้างโล่ง จอดรถยนต์ได้สองคัน รถถอยเข้าจอดด้านในอาจารย์เดินลงมาเปิดกระโปรงหลังแล้วยกลังกระดาษขึ้นมา อาจารย์ครับ จู่ๆก็มีเสียงเรียกดังมาจากหน้าบ้าน อาจารย์เตมันชะงักมือหันไปยังต้นเสียง พบเด็กชายสองคนยืนอยู่หน้าประตูรั้ว อาจารย์มองสองคนนั้นด้วยความประหลาดใจ อ้าวพวกเธอ หวัดดีครับจารย์ ชวนยกมือไหว้ ยกของเหรืออาจารย์ให้พวกผมช่วยไหม อาจารย์เตมันเดินละจากรถไปที่ประตูรั้ว พวกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย บอยบอกผมจะมาหาเพื่อนนะครับ ชวนเสริมใช่จารย์ แต่เมื่อกี้ผมเห็นรถเลี้ยวเข้ามาเห็นว่าคุ้นๆเลยเดินมาดู บังเอิญจริงๆนะจารย์ อาจารย์เตมันย่นคิ้ว เธอมีเพื่อนแถวนี้ด้วยเหรอทำไมครูไม่เคยเห็น บอยว่า มีครับมันชื่อไอ้โบ๊ท แต่ไม่ใช่เด็กโรงเรียนเรานะครับ อ๋อ ชวนมองเข้าไปด้านใน เมื่อกี้อาจารย์ยกของเหรอให้พวกผมช่วยไหม อาจารย์ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกครูยกเองได้ ให้ผมช่วยเถอะอาจารย์ เห็นมีตั้งหลายลังหนักๆทั้งนั้น เมื่อเห็นเช่นนั้นอาจารย์เตมันก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ก็ได้ อยากช่วยก็เข้ามาแต่ครูไม่เพิ่มเกรดให้หรอกนะ ว่าแล้วก็เดินไปเปิดประตูรั้ว ชวนว่าโธ่จารย์ผมช่วยเพราะอยากช่วยจริงๆ ทั้งสองเดินเข้ามาด้านใน อาจารย์เตมันเดินไปไขประตูบ้าน ระหว่างนั้นชวนหันมากระซิบข้างหูเพื่อน ไอ้บอย มึงยกไปนะเดี๋ยวกูพูดเอง บอยพยักหน้า เออให้มันได้นะเว้ย เชื่อกู อาจารย์เตมันเดินกลับมาที่ท้ายรถ ค่อยๆยกนะมันหนัก แม้อาจารย์จะพูดไปเช่นนั้นแต่บอยก็รวบลังทั้งสามขึ้นมา อาจารย์เตมันตกใจเล็กๆเฮ้ยไหวเหรือนั่น บอยบอกสบายสบายครับอาจารย์ ว่าแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน อาจารย์มองตามเด็กหนุ่มอย่างตกตะลึง อย่าให้ร่วงนะข้างในงานทั้งนั้น ครับ เขาเดินกลับมาที่ชวน แล้วเองหลับไม่ช่วยเพื่อนยกเหรอ ชวนยิ้มแย่ๆ ก็มันไม่แบ่งผมเลยนี่ ข้างในบ้าน บอยยกลังกระดาษไปวางลงข้างๆโต๊ะคอมพิวเตอร์ เมื่อได้ยืนมองดูรอบๆห้องก็พบว่า ในนี้ค่อนข้างโล่งโต๊ะเก้าอี้ถูกจัดเป็นระเบียบสายไฟหลังคอมก็ไม่พันกันระโยงระยางดูเรียบร้อย ระเบียบแน่นสมกับเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองจริงๆบอยเดินกลับไปที่ประตูกำลังจะออกไปข้างนอกแต่จู่ๆสายตาของเด็กหนุ่ม ก็เหลือบไปเห็นชั้นวางถ้วยรางวัล บอยยืนดูอย่างสนใจ บนนั้นมีโล่รางวัลเต็มไปหมด ครูดีเด่นประกวดสื่อการสอนเหรียญทองทีมบาสเกตบอลยอดเยี่ยม โครงงานยอดเยี่ยมและอื่นๆ ขณะที่บอยกำลังมองบรรดาถ้วยรางวัลจู่ๆสายตาทั้งสองก็ไปสะดุดกับกรอบโลหะสีทองขนาดใหญ่ ที่ข้างในมีพวงกุญแจแขวนอยู่ ทว่ามันไม่ใช่พวงกุญแจธรรมดา แต่เป็นของสถาบันต่างๆเด็กหนุ่มกวาดตามองอย่างสนใจ หรือว่า นั่นบอยชะงักเมื่อเห็นพวงกุญแจชิ้นหนึ่ง อยู่ที่นี่เองคณะบางจาก ด้านนอกตัวบ้านชวนพยายามหาทางขอเข้าไปดูพวงกุญแจ อาจารย์ผมได้ยินว่าอาจารย์สะสมพวงกุญแจด้วยเหรอ อาจารย์เตมันพยักหน้า อืมทำไมล่ะ รู้สึกว่าจะมีของที่ครูยึดเธอมาด้วยนะ ชวนยิ้มแย่ๆใช่จารย์แล้วอาจารย์จะคืนของผมไหมเนี่ย อาจารย์พยักหน้า เจ้าคืนก็ได้แต่เธอต้องให้ผู้ปกครองมาเอานะ ชวนรีบส่ายหน้าโหถ้างั้น อาจารย์เอาไปเถอะครับ อาจารย์หัวเราะ เออจารย์ แล้วพอจะให้ผมดูที่สะสมหน่อยได้ไหมได้ข่าวว่ามีของเด็กช่างด้วยนี่ อาจารย์ยิ้ม ทำไมจะไม่ได้ล่ะ หรือที่เธอมานี่เพราะอยากดูพวงกุญแจของครู ก็นิดหน่อยครับ ระหว่างนั้นเองบอยก็เดินออกมาจากประตูบ้าน ไอ้ชวนไปกันเถอะกูมีเรื่องด่วนเข้ามาว่ะ ฮะ ชวนตาโต อะไรของมึงวะ บอยเดินหน้าตื่นเข้ามา โอ้ รีบไปเถอะด่วนจริงๆแต่ว่ากู ชวนกำลังจะพูดบางอย่างแต่ก็ต้องชะงักไปเมื่อเห็นเพื่อนกระพริบตาให้ เออไปก็ได้วะ อาจารย์เตมันย่นคิ้ว อ้าว จะไปแล้วเหรอ แล้วพวงของครูล่ะ ชวนหันไปว่า ไม่เป็นไรครับจารย์ไอ้บอยมันรีบนะ ว่าแล้วก็ยกมือไหว้ พวกผมลาล่ะครับ อาจารย์เตมันยืนมองเด็กนักเรียนทั้งสองขี่รถจักรยานยนต์ออกไป อะไรของพวกมันวะ เช้าวันต่อมาบอยนำภาพถ่ายกับขนาดที่วัดได้จากพวงกุญแจส่งให้กับวิทย์ แล้ววิทย์ก็รับเรื่องส่งต่อให้กับญาติที่เป็นเจ้าของร้านผลิตพวงกุญแจ เมื่อญาติได้รับออเดอร์ก็แจ้งวันที่จะได้รับของกลับมาที่วิทย์ สี่วัน หืม บอยอ้าปากค้าง สี่วันเลยเหรอ วิทย์พยักหน้า ใช่ อีกสี่วันถึงจะได้ เดี๋ยวนะวันจันทร์เราสอบวันสุดท้ายไม่ใช่เหรอ บอยคำนวณวันที่จะได้รับของและแสดงสีหน้าตกตะลึง เฮ้ย งั้นก็ปิดเทอมแล้วสิวะ ใช่ก็ต้องตามนั้นแหละ ชวนที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่า อะไรวะไอ้แว่น มึงเร่งให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ วิทย์หันไป โธ่ นี่ก็เร็วสุดๆแล้วถ้าไม่ใช่ญาติกูนะโน่นมึงรอไปอีกสองอาทิตย์ แบบนั้นเจ้าไหมล่ะ ชวนเกาหัวสรุปว่าพวกกูจะได้ของหลังปิดเทอมเลยหรอวะ อ้าวแล้วกูจะมาเอาของยังไงอย่าบอกนะว่ากูต้องขี่รถไปที่บ้านมึง วิทย์ส่ายหน้า ไม่มีปัญหาหรอกวันนั้นมันตรงกับวันเรียนรอดอพอดีมึงก็มาเอาที่ศูนย์ฝึกสิ เดี๋ยว ชวนสบตาเพื่อน มึงรู้หรือเปล่าว่าวันนั้น กูไม่ไปเรียน วิทย์ย่นคิ้ว อ้าวทำไมล่ะ ก็มันตรงกับปิดเทอมกูจะไปทำไม รอดอมันหยุดได้สี่ครั้งกูก็ใช้สิทธิ์สิ อ้าวไอ้ห่า เดี๋ยวกูไปเองบอยว่า มึงเอามาให้กูแล้วกัน วิทย์หันมาที่เพื่อนเออถ้างั้นก็จบ แต่มึงอย่าลืมเอาตังค์มาด้วยนะ ชวนยิ้ม เฮ้ยเรื่องเงินไม่มีปัญหาเดี๋ยวกูออกเอง ฮะ วิทย์หันไปอย่างตกตะลึง มึงไปรวยมาจากไหนวะ กูจำได้ว่าค่าห้องมึงยังติดเขาอยู่เลย ไอ้แว่น มึงลืมไปแล้วเหรอช่วงนี้กูไม่ต้องซื้อบุหรี่ตังเก็บเหลือเพียบ อย่างนี้นี่เอง สมกับเป็นชวนชั่ว ฮะมึงว่าไงนะไอ้แว่น หลังจากนั้นทั้งสามก็แยกย้ายกลับบ้านวิทย์เดินไปขึ้นรถแม่บอยกับชวนเดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ หลังจากชวนปล่อยลงที่ตีนสะพานลอยวันนี้บอยเดินกลับบ้านอย่างอารมณ์ดีอย่างน้อยปัญหาหน้าหนักใจก็ถูกสะสางไปเรื่องหนึ่ง อีกไม่กี่วันก็จะปิดเทอมแล้ว บอยมีแผนที่จะทำตอนปิดเทอมอยู่หลายเรื่องเรื่องสำคัญก็ไอ้พลังของเขานี่แหละ ต้องรู้ให้ได้ว่ามันมาจากไหน บอยเดินเข้ามาที่สวนสาธารณะ ทักทายลุงรวยเหมือนเคย ไงวะบอย สองสามวันนี้ ข้าไม่ค่อยเห็นเอ็งเลย ลุงรวยว่า เด็กหนุ่มบอก ผมไปใช้อีกทางนะลุง อ้าวทำไมทำงั้นวะ ก็ บอยหันไปบริเวณลานจอดรถ วันนี้ไม่มีรถยนต์ต้องสงสัย ผมคิดว่าช่วงนี้มีคนตามผมอยู่นะลุง ลุงรวยย่นคิ้ว เฮ้ย จริงหรือวะ ใครกัน ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่ามีแน่ๆผมเคยเห็นรถคันหนึ่งแม่งขับตามผมยันโรงเรียน จริงเหรอ ลุงรวยมองไปที่ลานจอดรถอย่างสงสัย แล้ววันนี้มันอยู่หรือเปล่า บอยส่ายหน้า คงไม่มั้งช่วงหลังๆผมไม่ค่อยเห็นสงสัยมันจะเลิกตามแล้วล่ะ หลังจากทำการเปลี่ยนรถคันใหม่ทุกสามวัน ไอ้เด็กนั่นก็ลืมพวกเขาไปสนิท สองชายชุดดำกำลังนั่งอยู่ในฮอนด้าซีวิกที่จอดอยู่ริมสวนสาธารณะ ทั้งคู่กำลังจับจ้องเด็กนักเรียนที่กำลังยืนคุยกับลุงนักวิ่ง ทำไมเราต้องมานั่งแช่อยู่แบบนี้ด้วยวะ จู่ๆธานินก็เอ่ยขึ้นมา ก้องภพที่กำลังเฝ้าจับตาเป้าหมายบอก เพราะหัวหน้าสั่งไงไอ้โง่ ธานินส่ายหน้าเบาๆ เอาจริงๆนะ เราลงไปจับตัวแม่งตอนนี้ก็จบแล้ว ให้มานั่งโง่ๆอยู่แบบนี้ กูเสียเวลาวะ มึงก็โทรไปคุยกับหัวหน้าสิ ถ้าเขาจะอนุญาตอะนะ แต่เราทำได้นะเว้ยหัวหน้าพูดว่าไง ให้ลงมือเวลามีเหตุจำเป็น เราก็จ้างกุ้ยแถวนี้ไปหาเรื่องไอ้เด็กนั่นพอมันเริ่มแผลงฤทธิ์เราก็วิ่งไปล็อกแม่งเลย เออความคิดดี มึงโทรไปเสนอหัวหน้าสิ หัวหน้าพ่อมึงอะ ก้องภพมองเป้าหมายอย่างไม่ละสายตา หลังจากเด็กนั่นยืนคุยกับลุงนักวิ่งได้สักพักมันก็โบกมือลาแล้วเดินกลับบ้าน ธานินถอนหายใจ เฮ้อจบไปอีกวัน ก้องภพหยิบสมุดพกออกมาจากกระเป๋า จดขยุกขยิกลงไป เหลือแค่สี่วัน หืม ธานินหันมา อะไรอีกสี่วัน ก้องภพบอก อีกสี่วันไอ้เด็กนั่นก็จะปิดเทอมไง ธานินย่นคิ้ว ปิดเทอมแล้วทำไมวะ ก็ปิดแล้ว มันก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแค่นี้การทำให้มันหายตัวไปก็ง่ายขึ้น ธานินอ้าปากค้าง โหมึงคิดไว้นานหรือยังเนี่ย สักพักแล้วล่ะ เด็กหายทั้งคนแม่งเรื่องใหญ่ อย่างน้อยก็ให้มันตัดภาระเรื่องเรียนไปก่อน จะได้ลบร่องรอยง่ายขึ้น เออเข้าท่าวะทำไมมึงเพิ่งบอกกูวะ ก้องภพไม่ตอบ ยัดสมุดพกกลับเข้ากระเป๋า แล้วไงต่อเนี่ย จะเดินตามมันไปไหม ธานินส่ายหน้า อย่าเลย ตามไปก็เท่านั้นแหละไอ้เด็กนี่มันเข้าบ้าน ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว เออ งั้นก็กลับบ้าน ว่าแล้วก้องภพก็บิดกุญแจสตาร์ทรถเครื่องยนต์ติดอีกครั้ง ก๊อกก๊อก มีเสียงดังมาจากข้างกระจก ชายชุดดำหันขวับสิ่งที่เห็นทำให้ทั้งคู่แสดงสีหน้าตกตะลึง ก๊อกก๊อก ช่วยลดกระจกลงหน่อยได้ไหม จ่าเรืองว่ามองเข้ามาในรถด้วยสายตาไม่ไว้ใจ